มบ่โกแต่งตัวโลโลคำว่าโกบ่มี เว้าจากใจอีหลี คนมีบ่เข้าใจดอก คนจนนี่เว้าบ่ออก ก็เลยอยากบอก อยากเว้าให้ฟัง ลำบากเพียงไหนก็ต้องทนไปเพราะคนข้างหลัง ปัญหานั้นมีสุอย่างมาเด้อมาฟังสิได้เข้าใจ พี่อรวีเองมาอยู่ที่นี่ก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายเด้อพี่น้องจ๋าไม่ใช่ว่าเราอยู่ที่นี่เราจะไม่เจอปัญหา ปัญหามีให้เราได้แก้ทุกวันนะคะ แรกๆยิ่งเหนื่อยมากนะคะ เราต้องปรับตัวหลายอย่าง ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมนะคะ เรื่องภาษาพี่อรวีอาจจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราก็ มีประสบการณ์การทำการท่องเที่ยว เจอกับฝรั่งมาเยอะแล้วเราก็สามารถพูดได้นะคะ อยากเว้าดังๆเมียฝรั่งก็มีหัวใจ คนเว้าดูถูกมากมาย ใส่บ้านหลังใหญ่ ใส่รถคันโก ใส่ให้ใส่หน้า ใส่ท้องคือบ่ใส่ทอโซ ชีวิตมาดามบ่โก แต่งตัวโลโลคำว่าโกบ่มี เว้าจากใจอีหลี คนมีบ่เข้าใจดอก คนจนนี่เว้าบ่ออกก็เลยอยากบอก อยากเว้าให้ฟัง ลำบากเพียงไหนก็ต้องทนไป เพราะคนข้างหลัง ปัญหานั้นมีทุกอย่าง มาเดินมาฟังจะได้เข้าใจ ปัญหาเจอมาทุกอย่าง อยากให้คนข้างหลัง นั้นได้ เข้าใจ ปัญหามีทุกอย่างจริงๆนะเพื่อน ปัญหามีทุกอย่างนะคะ ตามแก้นะคะ ปัญหามีทุกอย่างกับการปรับตัวทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ขอบคุณบทเพลงนะคะ จากครูวาริยานะคะ ทุกคนชีวิต แต่ละคนก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกัน มีการเริ่มต้นชีวิตที่ไม่เหมือนกัน การที่เรา มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างประเทศ สิ่งหนึ่งที่เราต้องพกพามาด้วยคือความเข้มแข็งความอดทน แล้วจิตใจที่แข็งแกร่งของเราพร้อมฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ อุปสรรคจะไม่ใช่ปัญหากับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรมันย่อมมีอุปสรรคเสมอ เราต้องเอาจิตใจที่เข้มแข็ง เอาหัวใจที่เข้มแข็งของเฮามานำ เอาความอดทน เอาความมานะภาคเพียรมานำ เพราะฉะนั้นแล้วการมาอยู่ที่นี่มาอยู่ต่างประเทศ เราไม่ได้มีพรมแดงให้เดินนะจ๊ะเพื่อนๆจ๊ะ เราจะต้องเข้มแข็งอดทนเท่านั้นถึงจะอยู่ได้ แล้วก็การปรับตัวก็สำคัญจ้ะ ต้องปรับตัวให้สวัสดีค่ะน้องเชล่าสวัสดีค่ะน้องสาวที่น่ารักขอบคุณหลายๆจ้า นั่นแหละทุกคนพี่อวีอยู่ได้เพราะว่ากำลังใจอยู่ได้เพราะว่า support ใจตัวเอง รอให้คนอื่นรอให้ญาติพี่น้องรอให้ลูกเหรอญาติพี่น้องเหรอ มา support เฮามาห่วงใยเฮา ถ้ารอเราไม่รู้ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เราเราเองนี่แหละจ้ะ ต้องดูแล support ใจเจ้าของเองนะคะเข้มแข็งบอกเจ้าของว่าเหนื่อยได้แต่ท้อบ่ได้จ้ะนะชีวิตคนเฮานะ ต้องสู้อย่างเดียวเลยจ้ะ อ่ะน้ำตามาดามเด้อจ้ะเด้อมาฟังกันต่อไปนะ อยากฮ้องไห้นะจ๊ะชีวิตนะฮะ บ่ต้องมาอิจฉาชีวิตเมียฝรั่งอยู่ต่างประเทศเด้อจ้ะเด้ออ่าคุณไม่รู้ว่าเบื้องหลังแต่ละคนเนี่ยมีแต่ภาระแล้วก็ปัญหานะจ๊ะ นะทุกคนอยู่ที่นี่ด้วย ด้วยการต่อสู้ล้วนๆเลยจ้ะสู้กับอากาศหิมะตกอย่างเงี้ย สู้กับพายุแบบเนี้ย เศรษฐกิจชีวิตมาดามคงถูกประณามหากบ่ได้ดี ดิ้นรนรายปีก็